ได้แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อย่าเรียกว่าเชียร์ให้เรียกว่าผู้ชนะ
ให้เรียกว่า ผู้ชนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหตายแล้ว
ก็ขยะหนูมันขายไม่ได้ มันเป็นที่แวะขนน่ะ
แขก็เลยแพ้นะ
หรอ
แขจะเลือกบทลงโทษของใคร
เอาของพี่แต้มแล้วกัน ผมจะนับชิ้นขยะชิ้นละ500 บาท แล้วนำไปบริจาคเพื่อสิ่งแวดล้อมครับ
แขเหลือขยะ3 ชิ้นใช่ไหม
ใช่โอ้1,500อ่ะ1,500ก็1,500ถือว่าเราใช้เงินแก้ปัญหา1,000ได้ไหมคะ <laughs> อ่ะ1,500ก็1,500
จริงๆเนี่ยจะบอกว่าการเลือกบุคคลมาแข่งกับเชียร์เนี่ยแค่เลือกมาเขาก็แพ้เชียร์แล้ว
รู้เปล่าวันนี้มาทำอะไร
รู้
รู้ได้ไง
อ่ะนี่คือสิทธิ์ของผู้ชนะไงคะเชียร์รู้ว่าวันนี้เชียร์มีภารกิจที่จะมาทำให้คนบางคนเนี่ยเขาไม่มีขยะเพราะเชียร์เป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำให้ทุกอย่างไม่มีขยะด้วยตัวเองฉะนั้นภารกิจวันนี้ก็จะมาทำให้ผู้อื่นไม่มีขยะไปด้วย
เฮ้ย
ถูกไหมคะ
ถูกครับเดี๋ยวคุณรู้ได้ยังไง
ค่ะ ดิฉันคือผู้ชนะดิฉันจะรู้อะไรก็ได้รู้แม้กระทั่งบ้านที่ดิฉันมาเนี่ยคือบ้านใคร
บ้านใคร
บ้านคุณนก
นี่คุณโกงนี่
ฉันไม่ได้โกง
โกงมากนะครับเป็นการโกงมากรู้ภารกิจล่วงหน้า
ไม่ได้โกง อะทำไมอะคุณไม่ได้ห้ามดิฉันเนี่ยว่าดิฉันห้ามรู้อะไรที่เป็นภารกิจ
คนอื่นก็ไม่รู้ไง
นี่ไง
ฮัลโหล
ปกติเนี่ย
มาเลย
คือเดี๋ยวก่อนนะขนลุกเลยนะปกติเนี่ยเขาจะต้องต้อนรับเราด้วยรอยยิ้มไม่ใช่เหรอ อันเนี้ย รอยเรื่องเลยอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ไป
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วเรื่องไม่ธรรมดาเรื่องเป็นสนิมด้วย นี่ค่ะวันนี้เราจะมาทำให้บ้านนี้ไม่มีขยะกันเห็นไหมแค่เจอเนี่ยดิฉันก็รู้สึกว่าเพียบเลย
อาจจะยากนิดนึงนะคะ เพราะที่บ้านคนอยู่เยอะมาก
อยู่กี่คนพี่
15
เฮ้ย
จริง
เดี๋ยวนี่บ้านหรือหมู่บ้านคะคุณ
บ้านค่ะบ้านหลังเดียวเลย
จริงเหรออยู่ 15 คนเลย
จริง
จริงเยอะ
เหรอ
จริง เยอะมาก
มาก
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันบ้านนี้เขาทำอะไรยังไงใช้ชีวิตยังไงคนอยู่เยอะขนาดนี้เอาจริงๆเคยอะไรเนี่ยทำอะไรทำอะไรเยอะ
เช็ดเช็ดเช็ดมือ
ไม่ต้องเช็ดไม่ต้องเช็ดมีแอลกอฮอล์แล้วล้างมือแล้วไม่ต้องเช็ด
เช็ดเช็ดเช็ด นี่เอาก็ วันนี้นี่เตรียมไว้ให้ด้วย
นี่รู้ไหมมันเป็นขยะเนี่ย
อ้าวเจ๊ใช้ตลอดเลยนะ
แหม
ทุกที่นี่แกหยิบตลอดนี่ขอฟ้องเลย ไม่ว่าไปนู่นไปนี่เช็ดเช็ดเช็ดอยู่ใช้เปลืองมากวันหนึ่งนี่3-4ห่อก็ไม่พอ
จริงๆเชียร์ก็เป็นคนชอบใช้ทิชชู่เปียกเหมือนกัน
อ่า
อ่า
แต่รู้มาว่ามันย่อยสลายยากมากพี่เนี่ยจริงอะถูกไหมคะ
ตาย
ถูกอันนี้ย่อยยาก
อันนี้ย่อยยากจริง
แกยากกว่าทิชชู่เยอะ
ไปดูในบ้านดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเผื่อคนอื่นยังไม่รู้นี่คือผู้จัดการคุณบุ๋มปนัดดานะคะสวัสดีเป็นทางการนะคะวันนี้พี่นก
สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ จ้ะ
เชียร์เนี่ยมีภารกิจในการที่จะต้องมาทำให้บ้านเนี้ยไม่มีขยะ
จ้ะ
ดูแล้วเนี่ยน่าจะมีหลายส่วนเหมือนกันในเรื่องของขยะเท่าที่ดูนะคะเคยแบบว่ามานั่งดูหรือมานั่งจำแนกขยะไหมพี่เช่นแบบเฮ้ยอันนี้เป็นขยะอาหารนะอันนี้แบบเป็นขยะ
แยกบ้างจะมีน้องสาว
ค่ะ
เรียนสาธารณสุขมาเขาจะเป็นคนจัดการในบ้านคอยสอนคอยแบบหลอดเราเอาไปบริจาคทำหมอนได
อ่ะฮะ ทุกอย่าง เฮ้ย
อ๋อ
นี่
เชียร์ไม่เหลือขยะเลยแม้แต่ชิ้นเดียว
ขนลุกเลยนะ ขนลุกเลยนะเนี่ยแรงกายแรงใจที่เชียร์ใส่ไปในหมอนใบนี้มันขนลุกเลยอ่ะเราทางเดียวกันนี่เราทาง่เดียวกันแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก
ใช่ ใช ใช่ แล้วก็พวกขวดน้ำค่ะขวดน้ำเพราะว่าที่บ้าน จะไม่ทานน้ำที่แบบกดเอาหรืออะไรแบบนี้เราก็ซื้อน้ำดื่มเอา
อ่ะฮะ เดี๋ยวนะก็เป็นน้ำขวดแพ็คๆพลาสติกก็เยอะสิพี่
ขวดแพ็คซื้อเป็นแพ็ค แต่เราให้คุณยายมีรายได้เสริม
คือ
เอาไปขายสิคะรีไซเคิลแล้วก็คุณยายก็ได้ตังค์20
เอาไปขาย
30 100
คือเราอะลูกหลานเนี่ยซื้อน้ำมาให้เขาทาน
ใช่ใช่
แล้วรายได้ที่ได้จากการขายขวดเหล่านั้นให้คุณยาย
ใช่ให้คุณยายเอาไว้ซื้อนู่นนี่นั่นทานกลางวัน
ต้องบอกว่าวันนี้นะคะภารกิจดิฉันไม่ต้องแล้วดิฉันมาหาอาจารย์ดีกว่านะคะ เฮ้ยบ้านนี้เขาจัดการดี
ดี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 อยู่แต่ก็บางที
ดีอยู่นะ
ก็มีพลาด
เช่น
เช่นการใช้ทิชชู่ธรรมดากับทิชชู่เปียก
อันเนี้ย ลูกเปียกก็มีแล้ว
ใช่ทิชชู่ธรรมดานี่คือแบบอย่างโต๊ะทานข้าวอย่างเงี้ยที่บ้านเขาจะใช้ผ้าคีริ้วกัน
อ่ะฮะ ค่ะ อ่ะฮะ
แต่นกไม่นกจะใช้ทิชชู่แห้งเช็ดก่อนแล้วก็ค่อยเอาทิชชู่เปียกเช็ดอีกทีนึงเรามีความรู้สึกว่าผ้าคีริ้วถ้าเขาซักไม่สะอาดหรืออะไรแบบเนี้ยแบคทีเรียหรือเชื้อโรคมันยังอยู่ในผ้า
อืม
แล้วเวลาไปเช็ดซ้ำอ่ะ
อืม อ่า
อนามัยมันก็ไม่มีไง
เหมือนเอาแบคทีเรียมากระจายอีก
แต่ถ้า ใช่เราก็มีความรู้สึกว่าทิชชู่เปียกพอเราใช้เสร็จแล้วเราทิ้ง แต่เราไม่รู้ไงน้องเชียร์เพิ่งบอกอ่ะว่ามันย่อยยาก
โอเค ว่า ใช่
อ่ะกินปะ
อ้าวอีกแล้วอะ
เนี่ยย่อยง่าย
ย่อยง่าย
จ้า
พี่นก
จ้า
ว้า
เนื่องในโอกาสที่ เชียร์เนี่ยมาเยือนนะถูกใจเห็นไหมถูกใจ
ตายแล้ว ชอบเลย
ที่เมื่อกี้เชียร์พูดจำได้ไหมว่าทิชชู่เปียกเนี่ย
จำได้
มันย่อยสลายยากแต่จริงๆมันมีทิชชู่เปียกที่ย่อยสลายง่าย
ยาก
คือเราไม่ได้จะมาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมาโฆษณาไม่ใช่นะแต่มันมีจริงๆเพราะว่าถ้าสังเกตง่ายๆอย่างเงี้ยทิชชู่เปียกเนี่ยเขาจะห้ามทิ้งลงชักโครก
โฆษณา
อ่า
เพราะหนึ่งคือพอมันย่อยสลายยากแล้วเนี่ยมันจะไปอุดตันได้
ใช่ใช่
แต่อย่างบางยี่ห้อเนี่ยมันทิ้งลงได้เพราะว่ามันเนื้อมันเปื่อยกว่าย่อยสลายง่ายกว่าแต่ว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเป็นอีกหนึ่งทางเลือก
อ๋อ ได้ค่ะ
ในเมื่อคุณพี่รักษาความสะอาดก็ต้องพกไว้
ขอบคุณค่ะ
ขอบ นะคะ อันนี้ดู ถุงผ้าเขาก็มีนะ
ถุงผ้าใช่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 
เขาใช้นะ
เวลาออกไปเซเว่นที่เราต้องมาแขวนแบบเหมือนให้มันบ้านรกหรืออะไรแบบนี้ก็เพราะว่าแบบคุณยายคุณป้าจะได้หยิบง่ายๆ
ค่ะ อ่ะฮะ ให้เห็นง่ายๆเห็นแล้วจะได้
ใช่เวลาออกไป หยิบได้เลยแล้วก็มุมนี้ก็จะมีเราจะแยกขยะ
อ่ะ ฮะ เฮ้ยกำลังจะถามเลยว่าขยะพี่แยกไหม
แยก
แยกยังไงบ้าง
พี่ใช่ไหม
พี่หรือเอาของ
พี่ไม่แยก
เอาระบบของบ้านก็ได้
ระบบของบ้านถ้าคุณแม่ทำก็คือคุณแม่ก็จะแยกเศษอาหารแล้วก็จะมีขวด
ในนี้แยกเลยบ้างแม่ก็เป็นสายพลาสติกเนาะ
พวกพลาสติกใช่
นี่ขวดอะไรล้างเรียบร้อยใช่ไหมคะ
เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นหลอดที่เราจะไปบริจาคทำหมอน
เราชอบจุดนี้มากบ้านนี้ทำดีมาก